วัสดีค่ะ สวัสดีพี่เก๋แล้วก็ครอบครัวพี่เก๋ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่เก๋ค่ะ ซื้อรถกับทางเซวันอันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับได้รับข้อมูลที่ละเอียดแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาครับผม
เจอกันยังไงคะ
ครบถ้วน เอ่อผมผมเลือกเองครับคือเทียบจากหลายๆเจ้าหลายหลักหลายๆโชว์รูมอะครับอ่าแล้วก็เจอข้อเสนอด้วยแล้วก็เอ่อ การให้ข้อมูลที่นี่ครับอ่าละเอียดกว่าแล้วก็ตรงไปตรงมาชัดเจนครับผม
อันนี้ก็ต้องถามพี่เก๋ว่าจิ้มในแพลตฟอร์มไหนมาคะพี่
เออจริงๆดูเยอะมากครับดูใน YouTube ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็หลายๆที่จริงๆเลือกไว้หลายๆที่แล้วก็ เทียบกันหลายๆที่เลยครับประมาณห้าที่อะครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็มาเจอที่นี่ที่ที่ดีแล้วก็ตรง บอกอะไรตรงๆกับลูกค้าทุกอย่างครับก็เลยอ่าตัดสินใจออกที่นี่ครับ
ตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถูกใจครับสวยครับผม
ทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ดคะพี่เก๋
ก็คือคันแรกใช้อยู่แล้วแล้ว คือตอบโจทย์ แล้วก็ดีสมรรถนะอะไรทุกอย่างดีอยู่แล้วครับแล้วก็ทันสมัยแล้วก็ ออปชั่นกับลูกเล่นเยอะดีครับ ครับผม
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีครับดีมากครับผม ดีมากครับ
ให้กี่คะแนนดีคะ
ก็ให้เต็มสิบคะแนนครับ
<laughs> แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ ให้พี่เก๋เป็นตัวแทนครอบครัวนิดนึง ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทาง Ford RMA สาขาพระรามห้า แล้วก็ทางเซวันอันนิดนึงค่ะ
ครับผมก็แนะนำให้ให้เข้ามาดูที่โชว์รูมแล้วก็ลองมาคุยกับอ่าเซลล์ดูครับจะได้ข้อเสนอดีๆแล้วก็ อ่า ข้อแนะนำดีๆแล้วกันอ่าครับผมในการตัดสินใจอีกทางเลือกหนึ่งครับ
แสดงว่าเมื่อกี้นี้เซลล์น่าจะให้เยอะ พี่พี่เก๋เลยไม่รู้จะพูดยังไงต่อ
ครับผม
ได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะอันก็ต้องขอบคุณทางพี่เก๋ด้วยนะคะ แล้วก็ทางครอบครัวนะคะที่ให้โอกาสน้องอันได้ดูแลการออกรถครั้งนี้นะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยนะคะอ่าล้อหมุนเป็นเงินเป็นทองกิจการทางพี่เก๋รุ่งเรืองนะคะ แล้วก็หวังว่าอาจจะมีมาออกกับอันอีกนะคะ ต้องขอบคุณพี่เก๋มากๆค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ